ขอบคุณค่ะ หนูขออนุญาตกราบทักทายแฟนเพลงทุกๆท่านนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ทางโซเชียลนะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ทั่วประเทศไทยเลย และที่สำคัญนะคะ ต่างประเทศด้วยนะคะ ทุกๆมุมโลกเลยนะคะ ที่ติดตามแล้วก็ดูกันอยู่นะตอนนี้นะคะ ขอบคุณทางบ้านนะคะ ทางบ้านสีดำ ทางบ้านสีดำทั้ง 40,000 กว่าคนนะคะ แล้วก็ทางบ้านแดงด้วยนะคะ ในช่องหนู อีก 10,000 กว่าคนนะคะ แล้วก็ในบ้านฟ้าด้วยนะคะ อีกจำนวนหลายพันคนนะคะ โอ้ รวมๆแล้วในช่องหนูเนี่ยก็ดูหนูอยู่ 4-5 หมื่นกว่าคนเลยนะคะ ค่อนข้างเยอะมาก ขอบพระคุณมากๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ พ่อแม่ที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกๆท่านเลย ที่มาให้กำลังใจหนูนะคะ เสียงปรบมือดังๆ ให้สุพรรณบุรีด้วยจ้า ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณมาก ดินแดนแห่งเมืองลูกทุ่ง แห่งเพลงลูกทุ่งนะคะ เป็นดินแดนที่ยิ่งใหญ่นะคะ เป็น มี ขุนพลเพลงลูกทุ่งนะคะ แล้วก็มีราชินีลูกทุ่งที่หนูรักนะคะ ทั้งหมดล้วนแล้วแต่อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ หนูเองก็เป็นจังหวัดใกล้กัน <laughs> อยู่เมืองกาญนะคะ ใกล้ๆสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้หนูก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะ แล้วก็ภาคภูมิใจมากๆด้วยนะคะ ที่ได้มา สุพรรณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็พ่อแม่เนี่ย ให้การต้อนรับหนูดีเสมอนะคะ ที่สำคัญฝนไม่ตกจ้า ปรบมือหน่อยจ้า โอ้โห วันนี้โชคดีจังเลย ฝนไม่ตกแล้วก็จะไม่ตกตลอดไปนะคะ เพราะพรุ่งนี้ก็มีงานอีกนะคะ โอ้ยแม่ร้อนไหมจ๊ะ ไม่ร้อน ไม่ร้อนน่ารักมากนะคะ อะไรนะ ไม่ร้อนแต่หนาว ยังหรือเปล่า ยังโห ส่งมาหนูก็นึกว่าพังทางซ้อมซะแล้ว หนู ตอนนี้นะคะ ก็มีโอกาสดีๆนะคะ หนูได้มาขึ้นเวทีนะคะ สอนสุพรรณโชว์ สม่ำเสมอนะคะ ด้วยความรักแล้วก็ความเมตตาของพ่อแขกกับแม่หนิงนะคะ แล้วก็อาจารย์นักดนตรีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พลาดไม่ได้นะคะ ที่จะร้องเพลงปู่สักหนึ่งบทเพลง ใครอยากฟังมั่งยกมือ เฮ้ย ไหนใครอยากฟังเทสเสียงหน่อย โอ้โห โอเคเลย อยากฟังจริงๆนะคะ มาฟังเพลงคุณปู่สอนเพชรสักหนึ่งบทเพลงค่ะ รักมาก่อนใคร คืนช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอนฉันจะไปขอเธอรอ ไปก่อน ออดอ้อนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อนสงสัยว่าหล่อนจะมีรักซ้อนซ่อนไว้ รักมา5 ปี เธอคนดีขอหอมทีก็ไม่ได้ เธอบอกกับฉันถึงวันนั้นใจ รักเธอมากจังเหมือนจงอางห่วงไข่ หลอกฉันเมื่อไรจะแช่งให้ตายจำไว้เธอ บอกมาอย่าพูดจาอ้อมค้อมจะเรียกเท่าไรพี่ก็ยอมเงินทองฉันพร้อมเสมอ จะให้เท่าแก่พ่อแม่สู่ขอเธอ ตกลงนะเอออย่าให้ฉันเพ้อเฝ้ารอ รอจนอ่อนใจ คืนรอไปจะแก่ตายใจเริ่มท้อ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีลูกหล่อ หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำหม้อต่อ สงสารเถิดหนอจะให้ฉันรอไปถึงไหน หนึ่งบทเพลงตำนานของคุณปู่สอนเพชรนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 รอจะนอนใจ คืนรอไปจะแก่ตายใจเริ่มท้อ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำหม้อต่อ สงสารเถิดหนอจะให้ฉันรอไปถึงไห ขอบคุณค่ะ มาสุพรรณบุรี ไม่ร้องเพลงแหล่ไม่ได้ สักหนึ่งบทเพลงค่ะ สีกาสั่งนาคจ้า